ครับ นู่นเสียงอยู่ข้างหลังแล้วคุณเห็นถือถุงเข่ามา เห็นถือถุงเข่ามา เสียงแอดแอดอยู่ข้างหลังแล้วมา เออ
เออ เล่นขี้ตม
เออสิโคลน
ฝนรินน้อยๆ
ฝนตกบางกลางวันนี่เด้ฝนตก เอากินข้าวก่อน ข้าวเหนียวก่อน เอากินก่อน
ลังแกะดีๆ โอ้ย
เก็บดีๆ เอา
ขามก็เล่นขึ้นเล่นลงอยู่ขาม ได้เวลาแล้ว บาย เออแซ่บบ่ ขอบคุณครับเร็ว
ฝนตกช่วงบ่าย ที่แดดก็ ต้องเอาอาบน้ำ ว่าลินโคลนลินโคลน ลินขี้ตมคักเลยเย็นขี้ตมอ่ะ ที่ล่างแล้วง่ายป่ะนี่ ขี้ตมนี่ล่างแล้วง่ายป่ะนี่
เฮ้ย อืม จับดีๆ
เก็บเอาลูกอะ
เก็บเอา เออ
เอาละ
ตอมไว้แล้วเอาไว้ไปทิ้งข้างไกลถังขยะ
มา
ไปแกะมา
เดี๋ยวว่าสิตมคักเลยเนี่ยเอา
เรื่องขี้ตม
มาแล้วมา เร็วง่ายแล้วเนี่ย
เป็น
ตมคักปวดถุงทอง นี่คักเลยเนี่ยแท้ตมเนี่ยเอา
ตาหาสนก็บ่พ้อ
มาแล้วมา เอา
เอาโซ่ไปล้างพร้อมเลย
มามามา
มามามา น้ำแฉะๆน้อยๆนี่เออล้างโซ่ หรือว่าล้างอยู่นี่เออ
เอา
น้ำก็ไหลบ่ค่อยดี
เอาละ
ปะปะ อ้าวนอนลงนอนลงอาบน้ำเนี่ย
จับแล้วจับแล้วจับ
อ่า
จับแล้วจับ
อาบน้ำให้ตาถูขี้ไคลให้เล่นขี้ตมเนี่ย
เออเดี๋ยวไงตัวเนาะ
<laughs> นอนผายลม อ้อยดำ อ้อยดำ อ้อยยา เออเออเออนอนเล่น
เอา เอา เอา
อืม <laughs> เคาะหาหยังฮะ เคาะตุบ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 หาหยังฮะ
เอา เอาเอาเอา
อืมให้ตาถูให้เนี่ยมีแต่ขี้ตม
เอาเอา เอาดิ เอา เอา เอาดิ หยุดก่อนเลยด้วย
อ้าวอาบน้ำเสร็จก็กิน กินอันนั้นนะอ้อยหวานเนาะ หญ้าหวานอ้อยหวาน อืม กินอ้อยหวานรอตาเนาะตาอาบน้ำก่อน
เอา เออ
อืม อาบแล้วก็แนมเห็นหมองใดก็ถูอีก ถูสามรอบก็ยังมีแต่ขี้ตมอยู่ <laughs> เล่นแต่ขี้ตม
เออ เย็นดีเย็น มาเลยถุงทอง เออ
อืมกินหญ้าหวานรอเลย เอาหักเอาหักเอาเร็วๆ
มันจะสร้างหลายทุกคนแน่
อ่า ป๋า
ถอยละถอย
บักฮุงอะ แนวให้กินบ่กินได้
มาแล้วมา
อยากไปกินนั่นน่ะบักฮุง
เออ เย็นดี
อยากกินบักพร้าวจ้ะ
เย็นสบาย
อันมีให้กินบ่อยาก
เออเย็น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 เอาอย่าเอาอย่าเอาคนที่ไร
หักเอาป้องอันไหม หักเอาป้องอ่ะเออหักเอา
ถอยละถอย ถอย
หักเอา
ถอยมามา
เออ ไปออกไป
เอาเอาอาบมัน อาบน้ำพอ
เออ
กินด้วยพร้อมกินพร้อมล้างพร้อม กินพร้อมถูพร้อม เออ มาบุทุกคนโชว์ขนายหักหน่อย
<laughs> โชว์ขนายหัก
นี่เมื่อวานนี้เมื่อวานนี้เล่นเล่นจนหัก
อ่า อ่า
เล่นจนขนายหักข้างแล้วนี่นี่ใกล้ๆมาดูใกล้ๆนี่
นี่
นี่
ขนายหักเลย <laughs> นางคนเจ็บ
ไหนหักแล้วนี่เบิร์เจ็บ เจ็บที่ละเล่น
มันเจ็บอยู่จีซี
เล่นเด้เล่นเล่นจนหัก
หวงอยู่ เล่นจนขนายหัก
อืม เล่นจนหักเนาะ เอาสวัสดีครับก็แล้ว
อ่า
สวัสดีครับแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีคร
ครับผม
ับสวัสดีครับแม่แม่ เอฟ ซี ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องพายถุงทองด้วยนะคะ
เอาอาบด้วยกัน
อ่าสำหรับคลิปนี้น้องถุงทองฝากแม่แม่นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะ
เอา
สวัสดีคร
สวัสดีครับแล้วสวัสัดีครับ
บ ครับผ
สวัสดีครับผม
ม